เจ้าสาวพัน
อืมสาวพัน
อ่า ของเจ้า
ต้องกอกมวยบุกมวย
ของเจ้าเขาบ่ซื้อหาเงินแล้วล่ะเอา
ให้เราอ่ะ
เออของเบา
ก็เอานี่
อืม
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้ง
ใจ
เธอขอบใจล่ะ
ขอบใจ
อ่าขอบใจ ขอบใจเด้อบ่าวทิดไว้นี่
เออหางให้มี
อ่าฝาก
เออขอบใจเด้อให้ร่ำให้รวยอีกทีนี้ต่อไปได้ช่อย
ฝากอันน่ะ
พ่อแม่
เออพ่อแม่พี่น้องเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
เอาแม่มัน
เออมาหาของอยู่ของกินขายซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะ พอได้เงินนั่น ซื้อยุกซื้อยาว่าซั่นซะ
แม่นี่
ทุกอย่างเลย
โดยแม่นี่ได้อันนั้นเข้าให้หันแล้วบัดปลูกอันนี้แหละจังบ่ได้ซื้อช่องสามมือนี่ก็บอกก็ซื้อคือกัน
โอ้อันนี้ ขายหมากบวบพี่น้อง <laughs> หมากบวบก็จิหล่อวะ
โดย
ผู้นั้นขายยังผู้น่ะ ขายยังหั่น บ่ เอาบ่ปากบ่ฮู้คำลาว
อาหมอจิเจ้า
บ่ฮู้คำลาว
กระเด้อ
ฮะ ขายยัง
ไอ้มาอึ
ขายหมากอึเห็นไหม
ข้าวเมานี่เลยลูกเอ้ยมันเผ็ดเกลือนี่
ทั้งข้าวเมาทั้งหมากอึ
บ่มีเงินจะเก็บนี่เพ่นนี่มาอึหน่อยหนึ่งนี่
มีเงินจะเก็บ
เออนี่
อันนี้ขายแล้ว
ทุกอย่าง
ขายหมากเดียวนี่
มักเดียวนี่บ่มีเงินลูกเอ้ยทุกอย่างขายอยู่ตลาด
สิไปขายอยู่ไสอันนี้ฮะ ตลาดซื้อ
เออ
แถวมวก
เออ
จากลักตัวนี้ไป
หกหลักพอเลย
แม่นบ่หาหลักบ่แม่นสิบพุ่นบ่
สิบหลักพอ
สิบหกละ
สิบหกลักบ่
เนี่ย เนี่ย
อ๋อ
ขายนี่มาเออหน่วยเดียวเนี่ย
ขายอยู่ย่างไปแห้งเนาะหมากอึหมากเดียวนี่ ไปขายหมากเท่าไหร่หมากอึหมากเดียว
ทุกอย่าง ไปเพราะมีอะไร
ฮะ
นี่ยัง
เอาหมอมาจิหน่วยมาแล้ว
ปงลงก่อน
ยังชื่อข้าวกินเบิ้งชื่อข้าวข้าว
ปงลงก่อนหนักเด้
ได้สิให้แม่ปองอีกมาลูก
กินนี่นี่ ป้าให้
โอ้ยหนักเด้
กูก็น้องกูมาทองมาโจ้ย
อืม
อ้าวอ้าว
ไปหมากอึหมากเดียวอิหยังอันนี้ฮะข้าวเม่า
นี่ลูกเอ้ยเออ ข้าวเมา
โอ้ย
ข้าเลยก็ชื่อข้าวอีก <laughs> นี่บริหารชื่อข้าชื่อข้าวกินอีกนี่ลูกเอ้ยทุกอย่างนี่ เละเลย
ได้ข้าวเม่าบ่เห็น เห็นแต่หมากอึ
อะกุย เอาละฮามัม
อะไรก็ได้ว่า
โอ้ยหมากอึหมากเดียวนี่กะ
เอาเจาะทองนะ เจาะนี่
<laughs> หมากอึหมากเดียว
ได้ ทุกนี่ข้าวเมาลูกเอ้ยนี่ขายชื่อข้าวกินอีก
ขายข้าวซื้อข้าว
เออนี่
โอ้ย ตายแล้วเนาะเจ้า เฮ็ดได้ได้ครับจึงได้ข้าวเม่าอันนี้
อ้าวแซ่บแล้วข้าวเมาเลย
ไปตำเอาบ่
อ่อนบ่
ตามเอาอ่อน
ขายทงได้
ตำแต่เช้า
เขียวคือแดง
ได้นี่
ลูกหลานตำให้แต่เช้านี่
ข้าวแดงบอกคือบ่เขียว
เออ มันคือแดงแล้วนี่
เขาห่าว เขาเรียว
เออข้าวหาวเม็ดแดง
เขาห่าวหอม
ขายทงเท่าไหร่นี่
น้ำผัดกอก
ยันว่าหมดนี่
กะบอนมาเชิงกอง
ข้อยบ่ได้เคยขายข้าวเมา
ขายกองชิปได้หากอง
เขาสั่งเขาจะได้ข้าวกำบ่ได้กำ
เออเขาเขาก็มักเขาจะได้เลย
เอ้ย
หากองนั่น
<laughs> อ่าเบิ่งเบิ่งสิซื้อ
ทุกอย่างลูกเอ้ย
สิซื้อหมากหยังวะ ซื้อหมากอัน หมากบวบทงเท่าไหร่ห้าพัน
สิบพัน
เดี๋ยวมาทงห้าพัน <laughs>
เต็มถุง
เงินมาทงห้าพันเอาทงหนึ่งทงสิบพันใช่
ถุงละสิบซื้อให้แม่ได้ลูกเอ้ย
อันนี้ก็สิบพันบ่
อืม
ฮะ
โยยคือการทงสิบ
อันนี้สิบ
เพ่นแม่เจ็บตีนเพ่นนี่ปาด
อันนี้สิบอันนี้อันนี้สิบ
ตีนเพ่นนี่เจ็บไปกระยอกกระยอกนี่
ขาเจ็บตีนอีก
ไหนไปลูกเอ้ยมาให้ไป
หมากอื้อหมากเดียว
ได้เดี๋ยวไปเลยที่คอไป
เรียกไป
เอาเอาอันนี้กับอันนี้ ตัวนี้โอ้ยเนาะ
แม่
หมากอื้อเฮามีแล้วอยู่เฮือน
เออ
ข้าวเมาอยากได้อยู่เจ้าผัดบ่เฮ็ดเป็นหมกแล้ว
ไปหมกหมก หากองกองเท่านั้นเห็นหมกเออกองสิบเลย ไปมาเออ นะ ถ้ากองตลาดนี่สิบแปด
ข้าวเมา
เอออ่อนเลยตำเช้า
เฮ็ดให้เฮาได้แม่กล่องหนึ่งกล่องเท่าไหร่
กองทิพย์
อ่ากล่องหนึ่งเฮา
เอาหมดนี่ก็บ้าชอยแม่
เบิ่งเบิ่งเฮาเบิ่งเงินเฮาก็เฮามีเงินอยู่บ่
เอ้ ย
<laughs>
ใช่แม่แล้วก็ทุกอย่างนี่ <laughs> ไปก็ยอกก็ยอกนี่
ไผสิจับกล้องให้สิเบิ่งเงินก่อนนี่มีเงินอยู่บ่
มีเลยลูกโอ้ยคนคือลูกมีเงินจะไปเดินทางได้
ไป
บ่มีคือกันได้เฮาก็เงินเดือนน้อยๆนี่
บ่มีสิไปขับรถ
หน่อยก็อยากว่ามีเงินเดือน แม่บ่มีเงินเดือนเด้ลูกเอ้ยตื่นมาเข้าป่า
คือแม่บ่ไปก็บ่ได้กินเลยนี่
หาหน่อไม้หาหน่อตอก
หาหน่อไม้
วันนี้ก็หาบหน่อไม้ได้เงินสามสิบพันไป
อ่า จะเบิ่งเงินเฮามีบ่นี่ เท่าไหร่น่ะของเจ้า
สามพันของแม่มาลายแล้วลูกเอ้ย
ห้าพัน
กระดาษตั้งสี่อันนะกัน ไปหลอดอันปะ
นางมาจับกล้องให้อ้ายหน่อย
บอกเลยล่ะ
ประกอบมันเอาไว้กัน
ก็ดูไว้
ป้าประกอบอายเขาไว้
ก็ไว้ ต้นหุ่นเถอะโอ้ย
นี่มาอยู่ครับพี่
อาจุหุ่นน่ะ
ที่เอายาอันเต
อ่า
เจิงอันนั้นเบิ้ลแหละได้ประกันเจิงของหา
นั่ง
ทำไมล่ะ
นี่นะ
นั่งลงนั่งลงเออ
ไอ้คือทำเนี่ยผิดพลาด
ครับอ่า
นาย ให้
มือสิบังกล้อง
โอ้ย ตี
มือบังกล้อง
เออ
จับแบบนี้จับแบบนี้เออโอ เค
Bên thầy mà lò chứ
อืม
không biết đó lò rất là lò
โอเค จับยังไว้เด้อ <laughs> โอ้ยมันเงินคุณยากเจ้าสาวพัน
อืมเจ้าพัน
อ่า ของเจ้า
ต้องก้องมวยบุกมวย
ของเจ้าเขาบ่ซื้อหาเงินแล้วล่ะเอา
Hay là không
เออเขาบ่เอา
bao này
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งเออขอบใจล่ะ
ใจ ขอบใจ
อ่าขอบใจ ขอบใจเด้อบ่าวทิดไว้นี่
เออhàng hai mình
เออขอบใจเด้อให้ร่ำให้รวย
อ่าฝาก ฝากอันน่ะ
ว่ามัน
อีกทีนี้ต่อไปได้ช่วยพ่อแม่
เอ่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง
เอาแม่มัน
เออมาหาของอยู่ของกินขายซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะพอได้เงินนั่นซื้อยุกซื้อยาว่าซั่นซะ
แม่นี่
ทุกอย่างเลย
โดยแม่นี่ได้อันนั้นเข้าให้หันแล้วมันปลูกอันนี้แหละจังบ่ได้ซื้อช่องสามมือนี่ก็บอกก็ซื้อคือกัน
โอ้อันนี้ซื้อข้าวให้ได้ข้าวให้จึงบ่ได้ซื้อเขาเนาะว่าความหมาย
โดยเออ
พี่น้องคันบ่มีข้าวให้ก็ได้ได้หา
ซื้อคือกัน
หาขายเครื่องป่าของดง
หักกระเดือนนี้แหละผักไม่ได้ชื่อ
อ่า
ง่าย
เขาค่ะ
คันคันบ่มีข้าวให้แหละหาหน่อไม้หาผักหาหญ้าขายซื้อเขา
โดย
บ่นั่นเนาะความหมายว่าเออขุดจิรอจิรอนี่อันนั้นทงหนึ่งอันจักโตก็จะเว้านี่
โดย ที่รอ สาวซองโต
ยี่สิบสองโตอืมยี่สิบสองโตตัวสิบพันจะใส่น้ำบ่นี่
อ้าวใส่เด้ใส่แล้วก็ล้างน้ำ
ซื้อนำลาวแล้วทงสิบพันพี่น้อง <laughs> บ่หลายดอกน้อยหนึง
อืมไอ้หยังเนี่ยอ่าน
หมักบวบ
มันจะต้องถามเออ
หมักบวบ
งามหมกบวบกับเก็บเช้านี่หรอกอ่อน
อ่าเอ้า มัดคอให้กันให้เฮาแหน่
ก็น้องบลอกมาถอกบ่
ไป
นั่นมันเงาก็
ไปตลาดบัดนี้
ไปตลาดลูกกับใจเบิ่งหัด
เดี๋ยว
สิบ
เจ็บอันนี้ก็เจ็บเห็น
สิบไปลักพุ่นเนาะ
ซื้อกินยาเออไป
โอ้ยเจ้าบ่เอาอันนี้ห้องเอาเอาแพรมาพันๆแล้วห้องมันจะบ่เจ็บบ่า
มาเคยแล้วก็บ่ได้เจ็บดักลูกเอ้ย
ป้าป้า
เคยแล้วบ่เจ็บเนาะ
โดย
ไปไปผู้นั้นก็ถ่าแล้วไม่ยังอันนั้นในท้องหั่นปิดหน้าปิดตาจึงไว้เขาขี่ไปแต่ไกลชุบเจ้าอีก โอเคโอ้ยพี่น้องเอ้ยกลับก่อนนะบัดมาแต่บ้านนอกเห็นนำทางก็ซื้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อซื้ออันจิหล่อกับหมากบวบเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าอันที่ไทยเรียกว่าหมากอะไรครับเนี่ยผมมันที่บ้านผมเรียกว่าหมากบวบพี่น้องกับจิหล่อเนาะพี่น้องตอนนี้กับบ่าวทิดก็สิบสองโมงสิบสองโมงปลายบ่าวทิดกำลังสิกลับเมื่อบ้านนะพี่น้อง อืมมาเห็นเขาเจ้าว่าขายจิหล่อก็มาซื้อจิหล่อนำเขาเจ้าต่อเนาะพี่น้องโอเคพี่น้องบัดนี้บ่าวทิดสิกลับก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของบ่าวทิดเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมและติดตาม